ฤทธิ์วิชุม่วง บทที่สาม กำนันวิชุม่วง ซอยี่พอถูกคนหนีบไว้ที่ซอกแขนความจริงคิดสะบัดดิ้นรนแต่แขนข้างที่หนีบร่างตนไว้แข็งแกร่งดุจปลอกเหล็กสุดที่จะสลัดหลุด รู้สึกมีลมพัดผ่านสองหูอื้ออึงแสงอาทิตย์แผดจ้าสาดต้องใบหน้าไม่สามารถลืมตาขึ้นจากนั้นแสงสว่างมืดสลัวลงแววเสียงลมพัดใบไม้ไหวทราบว่าเข้าดงไม้มา พลันพบว่าร่างลอยสูงขึ้นพอลืมตามองปรากฏแสงอาทิตย์ชอนไชเข้าคลองจักษุ เพียงเห็นทิวทัศน์สีเขียวขจีแถบใหญ่ ยอดไม้เคลื่อนถอยไปด้านหลังดุจเหินบิน ซอยีรอบร้องในใจตอนนี้เราอยู่บนยอดไม้รู้สึกระดับความเร็วเร่งเร็วกว่าเมื่อครู่ต้องยึดกุมแขนขวานักษากลางคนตามสัญชาตญาณ ชั่วครู่ให้หลังร่างเคลื่อนวาบลงจากนั้นหยุดนิ่งถูกวางลงกับพื้น ซอยีร่างเมื่อยขบเล็กน้อยขยี้ตาเพ่งมองปราณอุทานดังอาโถมไปในอ้อมอกนางสาวกลางคนร่ำร้องว่า เสียเจกเจก พร้อมกับเสียงดังน้ำตาทะลักจากเบ้ามา เห็นนางสาวกลางคนร่างแปดเปื้องฝุ่นละอองสีหน้าปรากฏแววหม่นหมองรันทดแต่ยังไม่อาจลบล้างบุคลิกงามสง่าประทับจิตได้ มันคือเสียเจกๆของซอยี่ นางสาวกลางคนยกมือโอบร่างซอยี่ผู้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของสหายสนิทกล่าวอย่างรวดร้าวใจซอยี่เราไปยังหุบเขาเห็นหลุมฝังศพที่เจ้าก่อให้กับบิดาเจ้าแล้วโอ้ นี่สร้างความลำบากแก่เจ้านัก ข่มความเจ็บช้ำรันทดและเอ่ยสืบต่อ บัดนี้อย่าได้ร่ำไห้นั่งลงบอกเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาต่อเรา พลางชี้มือไปอย่างหินเขียวราบลื่นใต้ร่มไม้ก้อนหนึ่งให้ซอยี่นั่งลง ซองยี่ชะงักเสียงร่ำไห้แต่สองไหล่สั่นสะท้านตลอดเวลานางสาวกลางคนใช้แขนเสื้อเช็ดคราบน้ำตา ภายใต้การปลอบประโลมของเสียเจกๆจิตใจซอยี่ค่อยๆสงบลง บอกเล่าเหตุการณ์ในราตรีวิบัตินั้นออกมา สุดท้ายซอยี่กล่าวว่า เขาเจ้าซ่อนกายในพงหญ้าเห็นบิดาปลิดชีวิตศัตรูสามคนแต่ท่านผู้เฒ่าก็ถูกชายชราหน้ามีรอยแผลเป็นผู้หนึ่งกระแทกล้มลง นางสาวกลางคนรับฟังจนตาสาดประกายโชติช่วงดุจสายฟ้าพึมพำว่า ปามิ่นจุนเจีย ผู้วิเศษหน้าบากอันชั่วช้าสาเลวซอยีเงยหน้าขึ้นถึงกับถูกประกายตาเสียเจกๆสะกดจนตะลึงลานโปร่งว่า เสียเจกเจก นักศึกษากลางโขนพอฟังพันงามประกายตาถามว่ามีเรื่องใดหรือดวงตาของท่านมิมีใดหน้าแตกตื่นอีกหลายปีตอนที่เจ้าเดือดดาลดวงตาก็จะเปล่งประกายซอยี่หันเหหัวเรื่องว่าผู้เศษหน้าบากที่เสียเจกเจกเอ่ยถึงเป็นชายชราหน้ามีรอยแผลเป็นนั่นหรือมิผิดเสียเจกเจกบิดาหลังจากล้มลงพวกมันพากันตรวจค้นร่างกายท่านผู้เฒ่า นักศึกษากลางโขนเค้นเสียงว่า นั่นเป็นเจตนาการมาของพวกมัน อย่างนั้นผู้วิเศษหน้าบากเป็นใครหรือ ภายหน้าเราจะบอกต่อเจ้า หกปีมานี้ซอยีไม่ทราบได้ยินวาจาเยี่ยงนี้กี่ครั้งต้องร่ำร้องว่าเสียเจกเจกไฉนมีเรื่องมากหลายท่านไม่ยอมบอกต่อข้าพเจ้าหรือเด็กเอ๋ยไม่ต้องร้อนรุ่มไปภายหน้าเราย่อมต้องบอกต่อเจ้า ซอยีขณะจะรบเร้าถามไถ่พันแววเสียวแก้นหัวเราะสดใสเย็นชาซุ้มเสียงหนึ่งดังมาว่าปากเกียมกระบี่อุดรเสียลิบตรงเสียทีที่ท่านเป็นคนในสามพิสดารกลับปล่อยให้ทารกไร้ประสบการณ์ผู้หนึ่งร่อนเล่ไปในจรที่เบื้องนอก นางสากลางขนหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงโพล่งว่า อวงหัวหางเสียงอย่างกังวานร่างพุ่งว่าไปอย่างพุ่มไม้ขวามือดุจประกายสายฟ้าซอยีนั่งตะลึงลานบนก้อนหินบังเกิดความปิติลิงโลดแทบคุ้มคลั่ง ฟังจากคำเรียกหาของสตรีนั้น เสียเจกๆของตนกลับเป็นหนึ่งในสามพิสดารบูลิมกระบี่อุดร ได้ยินซุ้มเสียงสตรีลึกลับนั้นดังอีกว่า เสียลิบตงอย่าได้เข้ามาเราไม่ต้องการพบท่าน กระแสเสียงดังจากในพุ่มไม้ขวามือ มิทราบแฝงความคับแค้นขมขื่นปานใดรุนร้าวรันทดเพียงไหน ซอยีจดจำออกว่านั่นเป็นซุ้มเสียงเดียวกับที่ได้ยินในดงไม้เมื่อคืนต้องคำนึงขึ้น เสียเจกๆเมื่อเป็นกระบี่อุดรอย่างนั้นสตรีนามอวงหัวนั้นเป็นใคร รอคอยเนิ่นนานเสียเจกๆยังไม่กลับออกมาต้องผุดลุกขึ้นกระโดดโลดแล่นถึงริมดง แต่แล้วลังเลเล็กน้อยเกรงเกรงเสียเจกๆปิโทสะมิกล้าเข้าไปสุดท้ายภายใต้ความสงสัยก็ได้อยากรู้ปลุกปอกพลังขวัญสาวเท้าเข้าดงไม้อย่างเงียบงันและเห็นใต้ต้นไม้ใหญ่ห่างหลายวาต้นหนึ่งยืนหยัดด้วยเสียเจกๆปรากฏสตรีชุดขาวนางหนึ่งซุกศีรษะก็อ้อมอกเสียเจกๆซอยีงงงานวูบคำหนึ่งขึ้น นางไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องการพบเสียเจกๆหรอกหรือฉะไหนยินยอมซุกศีรษะในอ้อมอกท่านเล่า ใส่หน้าเล็กน้อยและหยุดยั้งกับที่ พลันแว่วเสียงชายเสื้อประทะลมอย่างแผ่วเบา สตรีชุดขาวพลันหายสาบสูญซอยี่แตกตื่นตกใจยิ่งพลันรู้สึกละลานตาวูบเสียเจกเจกถลันมาถึงเบื้องหน้าซอยี่เข้าใจว่าท่านมีโทสะแล้วต้องถอยกายก้าวใหญ่ร่ำร้องอย่างขาดเขลาเสียเจกเจก ใบหน้ากระบี่อุดรเสียลิบโต่งประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆหามีโทสะแต่อย่างไรถามว่า ซอยี่เจ้าเข้ามาใยกันหรือซอยี่คลายใจลงกำลังขวัญพลอยประดังหัวเราะอย่างซุกซนกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาดูซิมซิมอาสะใภ้คนใหม่ กระบี่อุดรงงงันวูบจากนั้นตวาดเบาๆ อย่าได้กล่าวเหลวไหลซอยี่ดูออกว่าตาสุกใสกระจ่างของเสียเจกเจกทอประกายปราบปลื้มปิติ ดังนั้นหาเกรงกลัวไม่กล่าวยิ้มแย้มแจ่มใส นางหากไม่ใช่ซิมซิมข้าพเจ้าเมื่อคืนไฉนบอกว่า นางชมชอบข้าพเจ้าเสียเจกเจกนางเป็นผู้ซัดจดหมายแจ้งข่าวว่า ท่านกำลังรุดมากระมัง เออนางบอกเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนต่อเราด้วย เสียเจกเจกซุ่มเสียงนางละไม้คล้ายมารดาข้าพเจ้าหรือไม่สีหน้ากระบี่อุดรปรากฏแววหม่นหมองขึ้นวูบมารดาซอยี่นับแต่ผละจากสามีและบุตรโทนหกปีมานี้มันภาคเพียรสืบเสาะร่องรอยข้างนางแต่หามีวี่แววร่องรอยไม่ ยามนั้นเพียงหัวศีรษะเห็นพ้องซอยี่ไม่ทันสังเกตสีหน้ากระบี่อุดรถามอีกว่าเสียเจกเจกสตรีชุดขาวนั้นเป็นใคร คือวีรสตรีแพรแดงใช่หรือไม่เจ้าทราบได้อย่างไรหรือ เป็นโง่ตัวกอบอกต่อข้าพเจ้าขณะว่ากล่าวหน้าน้อยๆปรากฏแววภาคภูมิลำพองขึ้น แสดงว่าความลับของพวกท่านก็มีวันถูกเราล่วงรู้ กระบี่อุดรงงงันวูบซอยี่เพิ่งออกจากบ้านไฉนมีโง่ตัวก่อคนหนึ่งจึงถามว่าโง่ตัวกอเป็นใครหรือ เป็นคนดีงามผู้หนึ่งเปิดโรงเตี๊ยมอยู่ภายในเมือง โรงเตี๊ยมนั้นเรียกว่าอะไรหรือ ซอยี่งงงันวูบตนยังไม่ทราบว่าโรงเตี๊ยมของโง่ตัวก่อเรียกว่าอะไรได้แต่กล่าวว่าข้าพเจ้ามิทราบกระบี่อุดรนิ่งเงียบงัน รู้สึกซอยี่ทราบเรื่องน้อยนิดยิ่งตนเองสมควรรับผิดชอบนี้ การก่อนมันกับวีรบุรุษดาบทองก็ไม่บอกเล่ากฎระเบียบวงนักเลง ตำนานย่อควรพิสดารหลักวิชาทุกค่ายสำนักภูมิประเทศมณฑลต่างๆต่อซอยี่เพราะเกรงว่าจะกระตุ้นความสงสัยก็ได้อยากรู้ของเด็กหนุ่มนี้เป็นผลกระทบกระเทือนต่อการฝึกปรือฝีมือ หวนนึกถึงวีรสตรีแพรแดงเมื่อครู่บอกว่าซอยี่มีส่วนสัตว์ปานิพพานเลิศล้ำหากเพียรพยายามอบรม ภายหน้าจะเปล่งประกายเจิดจ้าในวงนักเลง สำหรับนางเองรับศิษย์สตรีคนหนึ่งแล้ว วิจารณ์ตามพลังฝีมือซอยี่หาเป็นรองอี้ยีของนาง แต่ด้านประสบการณ์วงนักเลงกลับสู้อี้ยีไม่ได้ ดังนั้นกระบี่อุดรตกลงใจว่านับแต่นี้จะให้ซอยี่มีโอกาสเพิ่มพูนประสบการณ์ซอยี่เห็นเสียเจกเจกเงียบงันนิ่งนานจึงกล่าวว่า โง่ตัวกอดีต่อข้าพเจ้ายิ่งมันบอกว่าบิดาเราคือวีรบุรุษดาบทอง อ้อมันทราบได้อย่างไรหรือ โง่ตัวกอบอกว่าบิดาเรามีพระคุณช่วยชีวิตมันจดจำรหัสดาบทองบนผนังกำแพงออก กระบี่อุดรขบคิดแล้วกล่าวอย่างนั้นนำเราไปพบพานมัน จบคำชักนำซอยี่กลับเส้นทางเมื่อขามาเมื่อกลับถึงเมืองน้อยซอยี่จึงนำทางสู่โรงเตี๊ยมนั้นเพิ่งบรรลุถึงหน้าโรงเตี๊ยมผู้รับใช้ที่คอยชักชวนแขกเรือพอพบเห็นซอยี่รีบดาหน้ามากล่าวว่าเสียวเฮียบกลับมาแล้วเจ้าของร้านเราช่างร้อนรุ่มใจนัก จากนั้นกล่าวกับผู้รับใช้คนหนึ่ง ตัวงูรีบน้อมเรียนในท่านว่าเสียวเฮียบกลับมาแล้ว พอหันหน้ากลับมาเห็นข้างกายซอยี่ยังยืนหยัด ด้วยนักศึกษากลางคนผู้หนึ่งรีบกล่าวว่าตัวเอี้ยนาย ต้องการพำนักโรงเตี๊ยมหรือซอยี่รีบกล่าวว่านี่เป็นเสียเจกๆเราอ้อเชิญเข้า ซอยี่จึงชักนำกระบี่อุดรมายังห้องพักเพิ่งเหยียบย่างเข้าห้องจอมพึ่งหารโง่ขี้ขุนก็รุดมาสมทบ จอมพึ่งหารทราบจากปากคำผู้รับใช้ว่านักศึกษากลางคนเป็นเสียเจกๆของซอยี่มิรอให้แนะนำรีบน้อมกายกล่าวว่า งูขี้คุณขอน้อมพบเสียใต้เฮียบ กระบี่อุดรประสานมือตอบกล่าวว่า มิกล้าซอยี่ตอนอยู่ที่นี้รับการดูแลจากท่านขอขอบคุณหน้าที่นี้ นี่เป็นหน้าที่ของผู้เยาว์สมควรทำเช่นนี้ ยามนั้นผู้รับใช้เสนอน้ำชามาสามถ้วย ทั้งสามก็ทยอยทรุดนั่งลงกระบี่อุดรเพ่งตาถามจอมพึ่งหารว่าซอยี่บอกว่าท่านรู้จักกับวีรบุรุษดาบทอง มิทราบเป็นเรื่องราวใดหรือ เมื่อห้าปีก่อนพรรคมังกรดำแรกก่อตั้งที่ภูเขาเกาเกงซัวคุกคามผู้เยาว์เข้าสังกัดแต่ผู้เยาว์ปฏิเสธบอกปัดฝ่ายตรงข้ามจึงส่งยอดฝีมือมารังควานหาเรื่องดีที่วีรบุรุษดาบทองผ่านทางมาช่วยคลี่คลายอันตรายด้วยธรรมะ กระบี่อุดรหวนนึกถึงเมื่อห้าปีก่อน วีรบุรุษดาบทองเคยพาดพิงถึงเรื่องนี้ดังนั้นปวดศีรษะกล่าวว่า ภายหลังเป็นอย่างไรหรือ วันเวลาที่ผ่านมากลับสงบสุขไร้เรื่องราวแต่ระหว่างนี้หัวหน้าสาขาทุกมณฑลล้วนรุดมายังสำนักใหญ่พรรคมังกรดำไม่ทราบมีผู้ใดมาถึง พวกเรามาเพราะเรื่องนี้เอง ซอยยีและจอมฮึกหาญล้วนคลางแคลงสงสัยมิทราบนอกจากกระบี่อุดรยังมีผู้ใดอีกแต่ก็ไม่กล้าถามไถ่จอมฮึกหาญทราบว่าพรรคมังกรดำขุมกำลังกล้าแข็งประมุขพรรคทิเจียกิมเปีย ฝ่ามือเหล็กกระสวยทองเป็นศิษย์คนโตของจอมอสูรเค้งกังเกาโซ่เท่าคันเบ็ดลำน้ำเค้งกังต้องกล่าวว่า วงนักเลงปัจจุบันพระอุคุกกรุนสองปราสามพิสดารล้วนปลีกตัวเร้นกายหากปรากฏกายออกมาคงทอนความดุร้ายของหมู่มารลงบ้าง ซอยี่หัวเราะออกมาอ้าปากน้อยๆหมายกล่าวกระไหล แต่กระบี่อุดรไม่ต้องการให้จอมเหี้ยมหาญล่วงรู้ความเป็นมาของท่าน ดังนั้นปลายตาห้ามปรามไว้ ยามนั้นประจวบกับผู้รับใช้ลำเลียงสุราหารมา ทั้งสามจึงดื่มกินร่วมกัน จวบจนอิ่มหนำจอมฮึกหาญค่อยขอตัวจากไป กระบี่อุดรจิบน้ำชาคำหนึ่งจ้องมองหน้าแดงเปล่งปลั่งของซอยี่กล่าวว่า ซอยี่การก่อนเจ้าถามปัญหาเรามากหลายเราล้วนไม่ได้ตอบต่อเจ้าใช่หรือไม่ ถูกต้องตอนนี้เราสามารถบอกต่อเจ้าซอยี่ลิงโลดยิ่งถามย้ำว่าเป็นความจริงหรือเออมีปัญหาบางประการที่สามารถถามไถ่ แต่จำกัดในประเภทวิชาฝีมือเท่านั้น ซอยี่กระพริบตากลมโตขบคิดแล้วกล่าว เสียเจกเจกเขาเจ้าเรียนวิชาฝีมือกับท่านหกปีที่แท้เรียนรู้ได้วิชาใด มีมากมายยิ่งทั้งเพลงฝ่ามือกระบี่ตัวเบาลมปราณ ข้าพเจ้าเรียนเพลงฝ่ามืออันใดหรือ นั่นเป็นแปดท่าบุปผาบินเพลงฝ่ามือชุดนี้แม้มีเพียงแปดกระบวนท่าแต่สามารถใช้ย้อนทบทวนมิทราบข้าพเจ้าเรียนเพลงกระบี่ใดได้หรือ นั่นเป็นห่วมกวงเกี่ยมหวบเพลงกระบี่เงามายา มีทั้งสิ้นสามสิบหกกระบวนท่ายามใช้ออกปรากฏม่านกระบี่เต็มท้องฟ้าไม่ทราบเจาะจี้ใส่ตำแหน่งใด กระบวนท่าใดจริงท่าเพลงไหนเท็จ ซอยี่กล่าวอย่างไร้เดียงสาเสียเจกเจกการเหินบินคือวิชาตัวเบาหรือ สามารถกล่าวเช่นนั้น อย่างนั้นวิชาตัวเบาของข้าพเจ้าเรียกว่าอะไรหรือ เรียกว่าเล่งคงคือโปก้าวย่างกลางนภา หากฝึกปรือถึงจุดสุดสามารถเหินบินบนที่ราบปีนป่ายขึ้นหน้าผาสูงยามเผชิญศัตรูใช้ท่าเท้าหนุนเสริมก็เคลื่อนย้ายตำแหน่งได้ตามใจนึกสุดที่คู่ต่อสู้จะอย่างคำนวณ ซอยี่ถามอีกว่า ยังมีทุกวี่วันท่านผู้เฒ่าไฉนให้ข้าพเจ้านั่งกรรมฐานด้วย เด็กเอ๋ยนี่ผูกพันถึงพื้นฐานพลังฝีมือเจ้าเป็นวิชาอิมเอียงบ่อเก๊กซิ่งกง ลมปราณบันเดาะสุดสูง หากใช้ในแนวทางแกร่งกล้าวสามารถโปนศิลาหินผาหากใช้ด้วยเคล็ดอ่อนหยุ่นสามารถกระแทกโลหะข้ามแผ่นกระดาษทำร้ายคนในระยะห่างสิบวาดึงดูดวัตถุในรัศมีร้อยเชี่ยได้ ซอยี่กล่าวยังคลางแคลงใจ ข้าเจ้าล้วนเรียนรู้วิชาฝีมือเหล่านี้หรือ ย่อมเรียนรู้เพียงแต่ยังขาดพื้นฐานพลังการฝึกปรือเท่านั้น เสียเจกๆภายหน้าข้าเจ้าสามารถร่ำเรียนถึงระดับที่ท่านบ่งบอกไว้หรือไม่สำหรับความนี้ต้องขึ้นอยู่กับความมานะภาคเพียรและแต่วาสนาปาฏิหาริย์ของเจ้า ซอยี่กำหมัดน้อยๆกล่าวว่าข้าเจ้าต้องเรียนวิชาฝีมือสุดยอดฆ่าคนชั่วร้ายในใต้หล้าให้หมดสิ้น พร้อมกับเสียงด่างวางคิ้วปรากฏแววอำมหิตวูบกระบี่อุดรชมดูจนใจสั่นสะท้านคำหนึ่งขึ้น เด็กน้อยนี่มีอาถรรพ์การฆ่าฟันลึกล้ำนักตอนนี้หากไม่กลับกลายทัศนคติของมันแต่เนิ่นๆภายหน้าร่ำเรียนวิชาฝีมือสำเร็จมิทราบมีผู้คนตกตายในเงื้อมือมันมากมายเท่าใด ดังนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนักซอยี่มักขาวิชาบูไพศาลไร้ขอบเขตภายหน้าเจ้าร่ำเรียนฝีมือสำเร็จ ประกอบวีรกรรมในวงนักเลงห้ามไม่ให้ ใช้วิชาข่มเหงคนพึงมีจิตเมตตาการุณหากไม่ใช่ผู้ชั่วช้าสุดสามัญอย่าได้ไล่ล่าฆ่าจนสิ้นซาก ซอยี่ประวัติหล่นหลานขึ้นมายืดกายขึ้นกล่าวอย่างนอบน้อมซอยี่ทราบความผิดแล้วภายหน้าจะปฏิบัติตามคำสอนเสียเจกๆทุกประการ กระบี่อุดรแย้มยิ้มอย่างพึงพอใจกล่าวว่า เจ้านั่งลงเรายังมีวาจาบอกต่อเจ้าซอยี่สุดนั่งลงดังเดิมปานเห็นกระบี่อุดรตาทอประกายหลิงโลดขึ้นวูบหันกายไปยังหน้าต่างซ้ายมือขยับเขยื้อนริมฝีปากตลอดเวลาซอยี่งงงานมูบเสียเจกๆกำลังสนทนากับผู้ใดหากสนทนาสมควรมีซุ้มเสียงจึงถูกต้อง ขบคิดเล็กน้อยพลันเข้าใจด้วยปัญญาไวเสียเจกๆกำลังใช้วิชาส่งเสียงทางลมปราณอันเลิศล้ำกล่าววาจากับผู้คนอีกคนหนึ่งเพียงแต่คนผู้นั้นเป็นใครสนทนาว่ากันไรหรือ ชั่วครู่ให้หลังกระบี่อุดรคล้ายสนทนาเสร็จสิ้นกวาดตามายังซอยี่กล่าวว่า ซอยี่หลังยามสองประมาณสี่ทุ่มของคืนนี้เจ้ากลับเข้าสู่เทือกเขาเกาเกงซัวเพียงลำพังหรือไม่ ซอยี่รู้สึกเหนือความคาดหมายแต่ตนมีนิสัยชมชอบใคร่เอาชัยไม่เกรงกลัวทุกเรื่องราวดังนั้นเชิดหน้ายืดอกกล่าวว่าย่อมกล้า ประเสริฐมากระหว่างนี้สำนักใหญ่พักมังกรดำ ชุมนุมยอดฝีมือคับข้างเจ้ารู้สึกน่าเคลือบแคลงหรือไม่ ซอยี่ก็คิดเห็นเช่นนั้น อย่างนั้นค่ำคืนนี้ เจ้าลอบเร้นเข้าพักมังกรดำสืบสอดูว่ามีศัตรูกุ้มจู่โจมบิดาเจ้าปะปนอยู่หรือไม่แต่จดจำไว้อย่าให้พวกมันพบเห็นเจ้าเด็ดขาด ซอยีฉุกใจคิดขึ้น พรรคมังกรดำอยู่ในเทือกเขาเกาเกงซัวด้วยไม่แน่นัก ว่ามีศัตรูที่ทำร้ายบิดาเราปะปนอยู่จริงๆพอได้คิดรับคำเสียงสั่นเครือ กระบี่อุดรจึงจุ่มน้ำชาลงบนพื้นโต๊ะขีดโยงลายเส้นบ่งชี้ภูมิประเทศภูเขาเกาเกงสัวและเส้นทางทอดสู่พรรคมังกรดำให้ทราบสุดท้ายถามว่า จดจำได้แล้วหรือไม่ซอยีจำได้แล้ว กระบี่อุดรผุดลุกขึ้นล้วงกระบี่สั้นมีความยาวชิดหนึ่งเชี้ยแปดนิ้วจากอกเสื้อเล่มหนึ่งประคองด้วยสองมือกล่าวอย่างสำรวม ซอยี่บัดนี้ตระเตรียมรับมอบกระบี่ตกทอดของซือโจ อาจารย์ของเจกเจกเจ้าซอยี่รีบสาวเท้าไปสองก้าวงอเข่าคุกลงกับพื้นกระบี่อุดรกล่าวว่า กระบี่สั้นเล่มนี้เป็นกระบี่วิเศษของซือโจเจ้าเซียวเอี้ยวซือเจงบัณฑิตสุขารมประทานมอบแก่เราบัดนี้เรากำนันแก่เจ้าอีกทอดหนึ่ง นี่เป็นศาสตราวุธวิเศษตกทอดมาแต่โบราณนาม กู้บุญจีเตียงเกี่ยมกระบี่วิชูม่วงมีประสิทธิภาพข่มพิษป้องกันอัคคีสามารถตัดเส้นผมขาดฟันเหล็กดุดฟันหยวกเป็นหนึ่งในหกของวิเศษบูลิมเจ้าต้องเก็บรักษาให้ดี ซอยีกล่าวยังสงสัยก็ได้อยากรู้เสียเจกเจกหกของวิเศษบูลิมคืออะไรหรือ นี่เป็นเรื่องที่ทุกผู้คนล้วนล่วงรู้แต่เรายังไม่ได้บอกกับเจ้าหกของพิเศษมีฉุยเตียบผีเสื้อมรกต กิมจำเข็มทองคำเทียนซุนกะกรออิทธิฤทธิ์แชเม้งกระบี่ขจีเรือง ไทแปะกระบี่ขาวรอง จีเตียงเกี่ยม กระบี่วิชูม่วงกระบี่สั้นในมือเราคือกระบี่วิชูม่วงนั่นเอง กล่าวจบยื่นส่งกระบี่สั้นมาซอยี่โคศิสะคำนับสามกราก็ยื่นสองมือรับมาแก้ห่อผ้าน้ำมันชั้นนอกออก โอ้ ซอยี่เคยนึกฝันว่าสักวันหนึ่งสามารถมีกระบี่เป็นตัวของตัวเอง วันนี้กลับปรากฏเป็นความจริงสร้างความลิงโลดยินดีจนอุทานออกมา เห็นฝักกระบี่ฝังเต็มไปด้วยเพชรหลากสีบนด้ามกระบี่ผูกพู่ทองคล้ายได้คล้ายใหญ่เส้นหนึ่ง บนเงื่อนพู่ประดับไข่มุกหนึ่งแดงหนึ่งเขียวสองเม็ด เพ่งมองด้ามกระบี่เนิ่นนานพบว่าสลักอักขระโบราณว่า จีเตียงวิชูม่วงดังนั้นกดนิ้วหัวแม่มือข้างขวาลงบนปุ่มกลไกดึงตัวกระบี่จากฝักจากนั้นสลัดมือขวาเบาๆแววเสียงครางกระหึ่มดุจมังกรคำรามตัวกระบี่เปล่งประกายสีม่วงเรืองรอง แผ่ความเย็นเยียบพุ่งมาปะทะหน้าเจิดจ้าจนไม่กล้ามาจ้องมองตรงๆซอยีรีบสอดกระบี่คืนฝักกล่าวว่า ซอยีขอกราบขอบพระคุณเสียเจกๆที่ประทานกระบี่วิเศษให้ภายหน้าจะใช้กระบี่เล่มนี้ขจัดมารพิทักษ์ธรรม หากทวนคำเมื่อใดขอให้ฟ้าประหารสถานหนัก กระบี่อุดรปลาบปลื้มประโลมใจยิ่ง ประคับประคองซอยี่ขึ้นจากพื้นกล่าวว่าตอนนี้เจ้าสมควรพักผ่อนสักครู่จากนั้นออกเดินทางเรายังมีเรื่องต้องกระทำไม่อาจร่วมทางกับเจ้า หยุดเล็กน้อยจึงกำชับว่า จดจำวาจาเราให้มั่นอย่าได้เปิดเผยให้ร่องรอยต่อฝ่ายตรงข้ามรีบไปรีบกลับด้วย ขาดคำขยับวูบออกจากห้องซอยี่เพียงรู้สึกละลานตาเล็กน้อยเสียเจกๆก็หายสาบสูญ ต้องตะลึงลานวูบมิทราบตนเมื่อใดจึงมีความสามารถเยี่ยงท่านผู้เฒ่า ขบคิดชั่วขณะค่อยก้มลงลูบคลำกระบี่วิชูม่วงเล่นไปมาแล้วสะพายอยู่กลางหลังสะกิดเท้ากระโดดขึ้นบนเตียงนั่งขัดสมาธิโคจรลมปราณโคจรกำลังภายในหนึ่งตลบจึงลืมตาขึ้นยกมือผลักหน้าต่างพุ่งกลับออกไปด้วยท่วงท่าคาอี ชวงหุ้น นางแอ่นทะลวงเมฆสอยเท้ากลางอากาศเล็กน้อยก็ทะยานขึ้นบนหลังคาตึก ยามนี้จันทราสุกสกาวลงวิการโชยเฉยฉิวท้องถนนสงัดงันผู้คนส่วนใหญ่เข้าสู่ห้วงนิทรารมณ์อันแสนสุข ซอยี่หวนทบทวนเส้นทางเดินของเสียเจกเจก ดังนั้นพุ่งกายปราดไปกระโดดโลดแล่นไม่กี่คราก็ออกจากเมืองน้อยมาซอยี่เริ่มทุ่มเทวิชาตัวเบาเล็กตีป่วยเกี้ยเหินบนบนที่ราบ ในภาคก้าวย่างกลางหน้าผาวิ่งตะบึงสู่เกาเก่งสัวร่างน้อยๆคล้ายกระสุนที่ถูกยิงรวดเร็วว่องไวยิ่ง อีกด้านหนึ่งของเมืองน้อยปรากฏเงาร่างหนึ่งเทาหนึ่งขาวถลันวูบออกมา เร่งรุดตามติดทิศทางของซอยี่ ทั้งสองเดินเคียงบ่าเคียงไหลกุมมือกันและกันคล้ายคนรักคู่หนึ่งแต่ไม่เห็นงอเข่ายกเท้าก็เคลื่อนว่าไปเบื้องหน้าดุจเมฆพลิ้วละลิ้วล่องสะกดติดตามซอยี่แต่ไกล